สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
มาท่านผู้ชมครับ อี พี นี้มาว่ากันเรื่องของวอลเลย์บอลท่านผู้ชมครับหลังจากที่ฟังข่าวฟุตบอลไปแล้วในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับค่ำคืนนี้สองสาวไทยของเราลงทำการแข่งขันนะครับในลีกของตุรกีท่านผู้ชมครับอย่างน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีและน้องเพียวเพียวอัชรพรคงยศก็ยังคงเป็นตัวหลักของทางสโมสร SARIYER นัดก่อนเนี่ยสร้างปาฏิหาริย์เอาไว้นะฮะสำหรับสองสาวไทยของเราในการพลิกเอาชนะสโมสร พี ที ที ท่านผู้ชมครับใครเห็นก็ว่าแพ้ฮะเกมนั้นเองเนี่ยพลิกมาในเซตที่สี่เซตที่ห้าโอ้โหท่านผู้ชมครับพลิกนรกชนะเฉยเลยนะครับมาในนัดนี้เอาอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกาลาตาสลายนะครับท่านผู้ชมทีมใหญ่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนซึ่ง SARIYER ครับผลงานก็ไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้เองอยู่รองบ๊วยของตารางคะแนนท่านผู้ชมซึ่งเกมวันนี้ครับแม่ก็สู้อย่างเต็มที่นะครับแพ้ไปสามต่อหนึ่งเซตแต่คะแนนไม่ขาดนะท่านผู้ชมก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นะครับสองเซตเลยนะฮะเซตที่สามเอาคืนครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดครับเล่นเอาหัวใจวายเหมือนกันครับเซตที่สามถือว่าคู่แข่งเหนียวมากครับกาลาตาสลายเซตที่สี่ครับผมก็ลุ้นนะฮะหวังว่ามันจะพลิกได้ท่านผู้ชมครับแต่สุดท้ายแล้วเกือบพลิกฮะถ้าพลิกได้ครับราชินีห้าเซตมาแน่ท่านผู้ชมแล้วก็เซตสุดท้ายก็สุดต้านแล้วครับเพราะว่าเจอกับทีมอย่างกาลาตาสลายท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่นะฮะซึ่งโอ้โหก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้นะดูโดนลานไปหน่อยนะครับโค้ชเซริกเองก็โอ้โหไม่รู้จะนัดแนะยังไงโดยเฉพาะมือเซตนะฮะเซตไม่เข้ามือเลยวันนี้มีทั้งน้องดิลาแล้วก็เบอร์สิบนะฮะสลับกันลงนั่นก็ทำให้เห็นว่าเนี่ยทีมยังไม่นิ่งนะฮะเพราะว่ามือเซตยังไม่นิ่งโดยเฉพาะนะตัวทำแต้มด้วยนะครับวันนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งของคิมเบอร์รี่เองก็ถูกเปลี่ยนตัวออกบ่อยครั้งมากนะครับซึ่งวันนี้ตัวทำแต้มมีเพียงแค่คนเดียวอย่างชัชชุอรโมกศรีนะครับน้องเพียวๆของเราก็เล่นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับการทำแต้มการตบนะก็ต้องหวังพึ่งคิมเบอร์รี่กับทางชัชชุอรซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ชัชชุอรเองก็ถือว่าทำงานหนักมากนะครับทั้งรับแล้วก็ตบเองอยู่หลายจังหวะประสบกับคู่แข่งนะครับตัวบล็อกสูงใหญ่ด้วยนะครับตบติดบล็อกแล้วก็พลาดกันเองซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะฮะซึ่งก็ทำให้เธอนั้นเนี่ยถ้าดูจากผลงานส่วนตัวต้องยอมรับนะว่าสองสาวไทยของเรายังคงทำผลงานได้อย่างดีนะฮะโดยเฉพาะชัชชุอรโมกศรีท่านผู้ชมครับตอนนี้ขึ้นอันดับที่สิบสี่ของตารางแล้วนะฮะสำหรับนักตบสาวที่ทำแต้มสูงสุดนะในลีกนะท่านผู้ชมอยู่อันดับที่สิบสี่ของลีกของตุรกีสำหรับชัชชุอรโมกศรีครับแต่ต้องยอมรับว่าเกมนี้มันจริงๆท่านผู้ชมครับเพราะว่าพวกเธอใจสู้มากนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นรองทีมใหญ่ก็ตามนะครับจะเอาเสมอ สองสอง ให้ได้นะครับแต่สุดท้ายมันสุดต้านจริงๆท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ครับลูกตบสวยๆของชัชชุอร โมกศรีแล้วก็อัชรพรคงยศกันรวมถึงคิมเบอร์รี่ด้วยนะวันนี้ซ้ายพิฆาตเปี้ยงไหนก็ถือว่าหนักหน่วงแต่เสียดายที่แม่ถูกเปลี่ยนตัวออกบ่อยครั้งน่าจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายท่านผู้ชมครับอ่ะมาดูกันครับจังหวะนี้ท่านผู้ชม ยกมาเปี้ยงเขาให้ครับนู่นแหละครับพุทธศิลป์บอกว่าออกนะฮะ <laughs> ชี้ให้กับทางกาลาตาสไลท่านผู้ชมครับโอ้โหแต้มนี้ฮะดูภาพช้าขึ้นเทคสวยมากนะครับดูครับ เวลาบุ๋มบิ่มขึ้นเทคนี่สวยจริงๆนะครับเหมือนกาบี้เลยนะในความรู้สึกผมอะนะฮะโอ้โหทรงผมหุ่นเหินนี่คล้ายๆกันอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นนักตบที่เทคตัวสวยมากๆในการขึ้นตบสุดแขนจริงๆอ่ะมาดูช็อตต่อมาครับจังหวะนี้ยกขึ้นมาอัชรพรติดบล็อกยกขึ้นมางัดขึ้นมาครับจังหวะนี้ยกมาคิมเบอร์รี่หยอดหยอดจังหวะนี้น้ำหนักดีด้วยครับเนี่ยนะฮะตัวทำแต้มนะครับอืมช็อตต่อมาครับจังหวะนี้ครับ ยกมาหัวเสาเปี้ยงเขาให้ครับแม่หมายเลขสิบเอ็ดยังตบไม่ผ่านยกมาใหม่สามเมตรโอ้โหมาอีกแล้วครับนี่แหละครับแม่สามเมตรของชอนโมกศรีนี่ถือว่าไร้กาจมากครับดูครับเพื่อนตั้งให้จังหวะนี้สวยๆลอยมาสวยๆเหมือนกันเปี้ยงโอ้โห แหมเรียบร้อยเลยครับลูกเสิร์ฟของชอนครับลูกนี้เสิร์ฟดีเสิร์ฟดีแล้วยังไงคุ้งเอากลับมาไม่ได้ครับกลายเป็นดีไปเลยครับสำหรับลูกเสิร์ฟของชอนโมกศรีครับดูครับภาพช้าเสิร์ฟมามันส่ายท่านผู้ชมเนี่ยมันส่ายส่ายออกขวานิดๆเนี่ยอืมก็กลายเป็นดีไปนะครับ ช็อตต่อมาครับชชอนรับได้ครับแล้วก็หัวเสาเปี้ยงเขาให้ครับโอ้โหอัชรพรเอาบ้างฮะจังหวะนี้ เอาเต็มแรงเลยแหละครับกะว่าติดแล้วเนี่ยไม่กระเด็นมา <laughs> เออดูภาพช้านะครับดูมองแล้วฮะอย่างนี้เพื่อนก็เห็นแล้วทีนี้ขึ้นมาเปี้ยงเขาให้ครับโอ้โหหนักจริงๆ มาดูจังหวะต่อมาครับยกมาแบบนี้เล่นเร็วเอ้าไม่ตายครับขุดขึ้นมาได้ครับคู่แข่งอย่างกาลาตาสไลทีนี้ยกไปหัวเสาคิมเบอร์รี่โอ้โหสายพิฆาตจริงๆฮะ นี่เลยครับ เออถ้าทีมไม่มีเธอนี่ก็แต้มรันลำบากเหมือนกันครับก็จะเหนื่อยไปที่ชัชชุออนจังหวะนี้โอ้โหชัชชุออนเอาบ้างดาบสองมีไหมมีแล้วครับยกมาโอ้โหหยอดจังหวะนี้ยังไม่ตายครับยังเหนียวคู่แข่งยกขึ้นอืมดันกันอยู่ครับยกมาหัวเสาจังหวะนี้เปี้ยงโอ้โหทัดบอลไม่ออกครับอัชรพรงัดเข้ามาในแล้วยกจังหวะนี้หัวเสามาแล้วครับโอ้โห ลอยมาสวยมากครับช็อตต่อมาครับคู่แข่งเสิร์ฟเสิร์ฟมาอัชรพรรับได้ครับชัชชุออนตั้งท่าแล้วยกมาเปี้ยงเขาให้อืนะครับออกข้างไปได้แต้มครับ SARIYER ครับดูภาพช้าครับมาแล้วครับบุ๋มบิ๋มซัดเปี้ยงเขาให้ฮะโอ้โหเกือบโดนหน้ากรรมการไปเหมือนกัน <laughs> บอลข้ามหัวไปนิดเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับแหมภาพช้านี่สวยจริงๆแหมดูโค้ชเซริกนะครับจะต้องปรับกันใหม่เพราะว่าตัวเซตมีปัญหาจริงๆนะครับรวมถึงตัวบล็อกด้วยนะครับตัวทำแต้มทางด้านขวาก็แหมคิมเบอร์รี่ก็ไม่อยู่นะครับจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งมาแล้วครับอัจฉรพรเอาบ้างครับจังหวะนี้ทัชบอลได้แต้มไปอีกครั้งหนึ่งครับแหม ก็สลับกันตบแล้วครับแต่ทางฝั่งของชชออนเนี่ยดูจะโดดเด่นนะฮะดูภาพช้าครับเปี้ยงก็ให้ครับโอ้โห ถือว่าดีครับจังหวะนี้ช็อตต่อมาครับยกขึ้นมาคู่แข่งล้นแบบนี้โอ้โหบุ๋มบิ๋มซัดจังหวะนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โหดูภาพช้านะครับเสิร์ฟดีด้วยครับจังหวะนี้เสิร์ฟมารับล้นมาแบบนี้บุ๋มบิ๋มยิ้มรอแล้วครับซัด เปี้ยง โอ้โหสามเมตรตรงนั้นแหละนะครับแม่นี่นะครับต้องเอามาเตือนเลยฮะเอามาแนะนำใหม่ครับตัวเซตนะฮะเบอร์สิบนะครับพอแนะนำเสร็จนะก็สองรอบเลยนะนะครับโค้ชเดินมาบอกเนี่ยเอ้าจังหวะนี้ขุดไม่อยู่แล้วครับแม่คิมเบอร์รี่เนี่ยพอคิมเดินลงมาซัดด้วยซ้ายเนี่ยเป็นหายนะครับจังหวะนี้ชัชชุออนเอาอีกแล้วครับได้แต้มไปครับบอลออกข้างครับนี่ฮะจังหวะการตบของเธอเนี่ยดูเหมือนว่าจะติดบล็อกบ่อยมากนะครับพยายามจะตบหนีตบหนีอยู่หลายครั้งนะฮะจังหวะนี้ยกอีกแล้วครับ ดูครับลอยมาอย่างนี้เนี่ยนะครับภาพช้าครับจังหวะต่อมาเหมือนภาพซ้ำท่านผู้ชมครับนี่นะฮะรับได้อีกครั้งหนึ่งชัชชุออนซัดเปี้ยงเขาให้ครับเรียบร้อยเลยครับแม่ดูจังหวะนี้เหมือนมันง่ายนะฮะแต่ไม่ง่ายเลยครับเพราะต้องเอี้ยวตัวไปข้างหลังนิดนึงนะครับดูเพื่อนเนี่ยเห็นแล้วครับน้องดีลาฮะเบอร์หกเนี่ยยกรอแล้วครับชัชชุออนก็เหินเวหามาแล้วด้วยครับซัดเปี้ยงเขาให้ครับ เธอเทคตัวสูงมากนะสามเมตรกว่าแล้วสามารถที่จะตบหนีมือตัวบล็อกที่สูงสองเมตรได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานี่อีกครั้งหนึ่งนะครับโค้ชสลิกบอกมา หาตัวเซตและให้ตัวเซตเนี่ยไปแนะกันนะฮะจะเอายังไงดีครับระหว่าง ชัชชุออนมกศรีกับตัวเซตเบอร์สิบนะครับ <laughs> ทั้งเกมนะครับจะต้องวางแผนกันหน่อยนะฮะเพราะว่าชัชชุออนเองวันนี้เราไม่เห็นลูกสามเมตรสักเท่าไหร่นักนะครับส่วนใหญ่ก็ ออกข้างอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ตัวเซตเองก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับอ่ะดูจังหวะนี้ครับ อัชรพรเอาบ้าง จังหวะนี้หนักหน่วงฮะใช้ได้แล้วก็บอลออกข้างไปท่านผู้ชมครับดูภาพช้านะ ดู อืมดิโบโลรับบอลแรกดีครับพอรับบอลแรกดีก็ง่ายแล้วครับอัชรพรวิ่งมาแบบนี้ก็อาศัยลูกหนักหน่วง <laughs> ดูครับมันออกข้างไปเลยครับความหนักความเร็วความแรงของลูกตบนะฮะสำหรับนักบอลสาวไทยของเราท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นไฮไลท์ครับ ให้กำลังใจพวกเธอกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าไม่ได้เสียหายนะครับเพราะว่านักตบสาวของเราเนี่ยได้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะในลีกสูงสุดของตุรกี ที่มีแต่นักตบสาวชั้นนำในระดับโลกนะครับมาเล่นอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือเวทีระดับโลกแล้วนะครับนักตบสาวของเราจะได้หาประสบการณ์นะเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาปรับใช้ในวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของเรานะครับในการลุยศึก วี เอ็น แอล แล้วก็โอลิมปิกที่กำลังจะมาถึงในปีหน้านี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับถ้าท่านชื่นชอบคอนเทนต์ของผมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะนะครับที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคน